แก้ว อันแก้วห้าว
แก้ว แก้วหันขวดโคก
ตำบักหุ่งถาด
แก้วมันยาก็มี
ตำบักหุ่งถาด
ยาแต่ประทาน
แซ่บๆ พี่น้อง
ในที่หลังหมูยามาทานหมูเพิ่น แก้วใหญ่แล้วจ้ะ
กินกันหลายคนแซ่บคือเก่าค่ะ
นี่เขาเจ้าฮ้องปลาหยังนะ ปลาห้วยง่างอะ
ปลาอีฮือ
ปลาอีฮือ
ปลาอีฮือนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บกันค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยถ่ายโดน
เป็นนมแล้วนึ่งข้าวควันตัวตัว
กินข้าวตายจะเป็นเนี่ย
หัวข้าวเลยไอ้ตัวตัว
มันหนึ่งมาหาเลย
มัน 5 นาที
เราคือว่าเราต้ม โอ้ เราตำนี่แหละ ระวังกิน เราตำมาให้เรากิน
โอ้ย เราก็สิไปตำเพิ่มมันหมดยายเดี๋ยวนี้
มีได้ไหม
ใส่น้ำปลาอีกไหมคะ คือใส่น้อยแท้
เนาะ นี่ ลายๆ ไปห้องพวก
อะไรคือว่าเข้มบ่
มันมีผู้ผสมนะ
ก็ใส่ก็จะใส่มันถึกหมู
คนที่ใส่แต่มันค่อยกิน
เอา
ใส่ ใส่ สีนะ ต้มมะกอกพอ
แล้วว่าอีนางน้อย อีนางน้อย แล้วว่า
ไปแม่ซี ไปเอาหอมป้อมอยู่ทาง
มาใส่ได้กินละ
มันยังกินนะเครื่อง ลุกไปก็อิ่มเลย
ท้องโอกอีหลีเนาะ
มาแช่ได้ลุกค่ะ
เอาเอา
เอา มันยัง
แล้วเป็นหยังอันนี้ก็ได้ ไม่เอา อยู่กันเจ๊กินตำหุ่งอยู่ไม่หยัง ผัดอันคะน้าไหม เห็นบ่คะน้าสูงเบิ่งอะ
เจ้าก็บ่เก็บมาเพราะเห็นผักหอมป้อม
บ่ได้คือสวด เก็บแต่ไปใส่ลาบ
แต่ผักคะน้า ปูผักสลัด
แค่นี้ละ ลกแต่ไปใส่ลาบแล้วก็ลกกับผักบุ้ง
ไปหาเงินใกล้ๆ กินเบิด
บ่ได้คิดว่าลกผักหอมป้อม ก็คิดว่าเอาไปใส่ลาบ โอ้ โอ้ โอ้
เอาไป
อย่ามาไหม ไปจับน้อย
อยากฮากกินฮากเลยนะ ฮากผักบุ้ง
เป็นยังล้างร่อนอยู่
โปรตีนอยู่ที่รากเหรอ
บ่ ยามนี้สมุนไพร โอ้ หยังก็ ฮากยาลงไปอยู่ฮาก ยามแล้งเนาะ ยามฝนมันขึ้นมาอยู่ปลาย ยามแล้งลงไปอยู่ฮาก
เขาว่า
ใบกำลังร่วงสวนยางจ้ะ เขาก็กำลังแดง
สุกแล้ว สุกแล้ว
ฮะ
สุกแล้ว
มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายคนแซ่บๆ ซุมแซวค่ะ
บางต้นเพิ่นก็ปลายมัน
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ ในคลิปต่อไป
ยังเขียวก่อน
เริ่ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ